ชาโด้สิงห์มาวินครับปรบมือดังๆให้ชาโด้หน่อย โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งนี่หลายๆคนลุ้นกันใจหายใจคว่ำนะฮะต้องถามไฟต์นี้ก่อนการเตรียมพร้อมของชาโด้เป็นไงบ้าง
ก็ไฟต์นี้ผมซ้อมดีมากครับ แล้วก็ เราตั้งใจทุกไฟต์ครับ แต่ไฟต์นี้เราเพิ่มการปรับเปลี่ยนการซ้อมนิดหน่อยครับ ก็มีการแบบว่าจากเราวิ่งลากยางเป็นวิ่ง speed แทนครับ เพื่อให้ว่าเราแบบ เคลื่อนออกอาวุธได้เร็วขึ้นครับ
อ๋อเพิ่มความเร็วในการออกอาวุธว่างั้นเถอะ
ครับแล้วก็ระบบหายใจก็จะดีด้วยครับ
กับคู่ชกคนนี้ได้มีการศึกษาเขามายังไง
ก็ได้ศึกษาครับ เขาก็เป็นแบบสไตล์มวยไทยด้วยครับผม แต่ว่าหมัดเขาดีแล้วเขาก็เตะขาไวครับ
อือหือ นะตอนที่ประกบกันนี่หนักใจไหมหรือว่าไม่เท่าไหร่
เราถามว่าเราหนักใจไหมไม่หนักใจครับ เรารู้ว่าเขาเก่งครับผม แต่เราก็ไปเต็มที่เหมือนกันครับ
อือหือ
ผมก็ คนอื่นอาจจะเก่งถึงจะมองผมเป็นหมู ผมก็อาจจะเป็นหมูสู้มีดก็ได้ครับผม
นี่ไม่กลัวไม่งานนะครับ
ครับผม
ยกแรกนะฮะยกแรกชาโดได้นับ
ครับผม
นะฮะเล่าจังหวะนั้นให้ฟังนิดนึง
ก็ดีใจครับภาวนาอย่าลุกเลย
<laughs>
<laughs> ขอเธอะโบนัสสักครั้ง
อ่าฮะ
ครับ
ความมั่นใจมาเพียบเลยในตอนนั้น
ใช่ครับผม แต่ว่าพอได้นับปุ๊บแล้วก็หมดยกพอดีครับ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้เราคิดว่าเราไม่คาดหวังที่จะน็อก จนเกินไปครับผม แล้วก็ต่อยตามเกมต่อครับ พยายามคุมเกมครับ
ยกสองนี่มันกว่าเขาเพื่อนเลยว่าได้คนละนับอ่ะ
ใช่ครับ เราก็โดนนับครับ
เออจังหวะที่โดนนับมันยังไงมันไปประมาทหรือว่าไงฮะ
ไม่ใช่ครับ จังหวะเราจะเข้าไปทำเขานะครับ แต่ว่าโดนแบบเข้าตาครับ
อือหือ
โดนต่อยเข้าแบบเข้าตาอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยที่ว่าใต้ตานี่บวมกับเพราะหมัดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ มองไม่เห็นครับ ลุกขึ้นมามองไม่เห็นครับ
ตะเกียงดับไปแล้วนะตอนนี้
แต่ว่าไอตอนที่ผมโดนนับคือแบบผมลงไปแต่มือมันแตะพื้นแต่ตัวยังไม่ได้ลงถึงพื้นนะ
แสดงว่ายังโดนไม่จัง
ครับผมใช่ครับ
อืมนะฮะตอนนี้โดนมาโอเคยกสองเนี่ยคนละนับแล้ว
ครับ
ในใจคิดว่ายังไงตอนนี้เฮ้ยยังไงกันแน่เนี่ย
ไม่ครับ เราก็พยายามต่อยคุมเกมครับเราพยายามขยันออกอาวุธครับผม
อือหือ จนกระทั่งยกสาม
ครับ
ทางทีมงานพรรคพวกพี่เลี้ยงเขาบอกว่าไง
ก็เขาก็จะน็อกครับ
เฮ้ยสั่งน็อกเลย
ไม่ครับเขาก็มีอาการแบบเขาก็บอกเตะขาเตะขาไงครับ
อ่าฮะ
แต่เราก็แบบเราเตะขาไปเตะขาไปบางทีเขาก็เผลอแล้วก็ขึ้นก้านคอแต่ตอนนั้นอะตาเรามองไม่เห็นแล้วครับ
เออ
เราแบบพยายามกะกะแล้วก็เตะขึ้นเลยครับเผื่อโดนครับ
ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจหรือว่าฟุกลูกนั้น
คือ เราตั้งใจแต่เรามองไม่เห็นครับ เรากะแบบกะไม่ถูกครับ แต่ว่ามันก็โดนพยายามเตะอยู่หลายทีครับผม
อ่า ลูกนั้นเนี่ยล่อเต็มแข้งเลย
เตะ ครับผม
มั่นใจไหมคิดว่าหลับแน่
ก็มั่นใจครับ เพราะว่า ขออย่างเดียวอย่าลุกทันเลยครับ <laughs> ก็ลุกไม่ทันครับเพราะมันโดนเต็มครับ
ๆอ่าฮะนะครับผมโอ้โหเรียกว่า สะใจเลยกองเชียร์นี่สะใจกันยกใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
จนกระทั่งทางโฆษกเขาประกาศโอเคคุณได้โบนัสตอนนั้นก็คิดว่ามันน่าจะได้350,000 แต่นี่
ได้ 350,000ผมก็ดีใจแล้วครับ แล้วพอเขาบอกว่าคุณไม่ได้แค่หนึ่งผมแบบโอ้โหแบบหลุดเลยครับ มันเป็นความดีใจที่ ผมอยาก ได้เงินตรงนี้แบบไปสร้างอนาคตครับ เพราะว่าการสร้างอนาคตที่ดีของครอบครัวมันต้องใช้เงินครับผม
อือหือ
พอผมได้ผมคิดว่าอย่างน้อยต้องมีที่อีกสักผืนแล้วนะ
700,000 บาท
ครับ
700,000 บาทคิดว่าจะไปซื้อที่ดินว่างั้นอย่างที่ตัวเองบอก
ใช่ครับผม <coughs> ผมเก็บตังค์ซื้อที่ดินครับผมอยากมีที่ที่แบบว่าติดนาครับ ชอบความสงบครับผม
ไปซื้อที่เท่าไหร่
ก็มันอยู่ไม่ไกลในเมืองครับ เผื่อว่าวันหนึ่งเรามีเงินเราจะได้สร้างบ้านน้อยๆอีกสักหลังเอาไว้พักผ่อนเอาไว้ให้แม่พักผ่อน
อ๋อ อือหือ
ใกล้ๆในเมืองเผื่อว่าบางทีแบบมีอะไรฉุกเฉินเราจะได้พาแม่ไปได้ถึงไวครับ
อืมนั่นน่ะสินะฮะก็โอเคนี่ถือว่าเป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่ได้โบนัส700,000 บาทซึ่งหาได้ยากมาก
ครับ
นะครับผม จุดบกพร่องที่ว่าชาโดจะต้องกลับไปแก้ไข
ก็เรื่องการต่อยหมัดครับผม แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างที่ผมต้องพัฒนาครับ วันนี้ผมพัฒนากว่าไฟท์ที่แล้วเยอะมากครับผม แต่เราจะต้องค่อย ๆ พัฒนาตามรุ่นพี่ไปให้ได้ครับผม
มองถึงวันใหญ่ยังฮะ
ก็มองถึงวันใหญ่ครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปครับผม เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดครับผม
คิดว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมหรือว่าขออีกหน่อย
ผมแล้วแต่บอสชาตรีครับผม
อือหือ
ผมก็พยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับผม
ครับผมนะฮะอยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยของทางชาโดที่วันนี้มาเชียร์กันเยอะมาก
ก็ ขอบคุณครับ วันนี้ผมดีใจมากๆครับ แล้วก็สามารถเอาชัยชนะไปฝากทุกคนได้ครับผม
ผมอยากจะถามตัวชาโดนิดนึงครับ
ครับ
ย้อนกลับไปในไฟท์ที่แล้วที่เราแพ้ลงมาครับ ไฟท์นั้นมัน เรารู้สึกยังไง หลังจากที่แพ้ลงมาครับ
ทุกคนแพ้ลงมาต้องเสียใจครับผม ผมก็เสียใจครับ แต่พอได้ยินคำพูดจากแม่ คำพูดจากหัวหน้าค่าย คำพูดจากเทรนเนอร์เขาบอกว่าไม่เป็นไรน้อง พี่ว่าน้องไม่แพ้ ต่อยดีแล้ว ทำถูกใจพี่แล้วน้อง น้องไม่ต้องเสียใจ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับผม
แล้วแม่คุณพูดกับคุณว่าไงบ้างครับ
แม่บอกว่าแพ้ไม่เป็นไรลูก ลูกแพ้อีก10ครั้งแม่ก็มาเชียร์ แม่เป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ แม่อยู่ข้างลูกเสมอ คำนี้ผมท้อไม่ได้ครับ แล้วก็วันนี้ ผมได้เห็นอีกคนนึงชกครับผม เขามีแขนเดียว ผมคิดว่าเขายังไม่ท้อเลย ขนาดเขามีแขนเดียว แล้วเราอ่ะ เขาเหมือนเขาเป็นแรงบันดาลใจด้วย เราก็เลยแบบว่า โอ้โห เขามีแขนเดียว เขายังไม่ท้อ เราจะท้อได้ไง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ถ้าถามกลับไปเนี่ยในไฟท์หน้า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราอยากจะ rematch ไหม
ก็แล้วแต่บอสชาตรีครับ ผมตั้งใจชกครับผม ไม่ว่าต่อยกับใครผมตั้งใจชกเต็มที่ครับ แล้วก็พยายามซ้อมให้ดีทุกไฟท์ครับผม
แล้วตอนนี้เริ่มจะชินกับนวมเปิดนิ้วหรือยัง
ก็ <laughs> มันก็เริ่มชินแล้วครับผม ก็ มันก็ธรรมดาครับ ต่อยมวยก็เจ็บอยู่แล้วครับผม แต่ว่าเงินรางวัลมันสูงครับ ก็มันก็คุ้มครับผม
ในตัวของชาโดมี plan นะครับว่าจะข้ามไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งบ้างครับผม
อ๋อยังไม่มีครับผม
ก็คือเน้นมวยไทยอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ครับตอนนี้คือเน้นมวยไทยอย่างเดียวครับผม
ที่ผ่านมานี่เคยต่อยคิกบ็อกซิ่งมาบ้างครับ
ไม่เคยสักครั้งในชีวิตเลยครับ
แล้วตั้งเป้ากับมวยไทยนี่ มองไปถึงถ้ามีโอกาสเข้าไป ONE ใหญ่เนี่ยอยากจะแบบ เล็งไปถึงแชมป์ในรุ่นนี้ด้วยเลยไหมครับ
ก็ผมว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทุกคนนะอยากเป็นแชมป์หมดครับผมแต่ว่าบางทีถ้าเกิดเราพูดอะไรเกินตัวไปหน่อยบางทีแบบ กระแสก็อาจจะ เราก็อาจจะโดนโจมตีได้ถ้าเกิดเราผิดพลาดอะไรเราคิดว่าก้าวไปทีละก้าวดีกว่าครับผม
โอเคครับ
ครับ ยอดเยี่ยมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ